ผม
แล้วก็มันก็จะเหมือนกับแบบเราก็จะนึกถึงว่าเวลาลูกเราออกไปเที่ยวเหมือนกับเวลาเขาเล่นในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเหมือนกับว่าเขาเป็นแบบเข้าไปในกระโจมไปตั้งแคมป์คือมันมีหลายๆอย่างรวมๆกันเป็นไอเดียออกมา
ฮะ ครับผม ซึ่งก็จะเห็นในเอ่อผลงานภาพพิมพ์ลายต่างๆในในชุดของคอลเลกชันนี้นั่นเองนะครับ ถามถึงทางพี่ติ๊กบ้างดีกว่าพี่ติ๊กมีส่วนช่วยยังไงบ้างครับกับคอลเลกชันนี้
ครับผมผมนะฮะก็เป็นกำลังใจครับ แล้วก็เนี่ยครับพอเวลาช่วงวันหยุดของผมนะฮะ
ครับ
ผมก็จะไม่หยุดฮะ
ครับ
ผมก็ต้องมางานประชาสัมพันธ์ให้เขา
ครับพี่เป็นกำลังใจที่ดีๆให้คุณคุณพีทนั่นเองนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็คือยิ่งคอนเซปต์นี้เป็นเป็นแบบเสือที่ไปอยู่ในป่าเงี้ยก็คือพอคิดถึงเอพี่ติ๊กเองก็ชอบเข้าป่าเหมือนกัน
ใช่ครับคืออันนี้นะครับแรงบันดาลใจเนี่ยน่าจะมาจากตรงนี้ด้วยนะครับคือว่าก่อนที่จะแต่งตัวให้ลูกเนี่ยครับ
ครับ ฮะ
เขาแต่งตัวให้พ่อก่อน
อ๋อ
ครับไม่ได้หมายถึงว่าคอยใส่กางเกงหรือว่าอะไรให้หมายถึงว่าเขาดีไซน์เรื่องรูปแบบต่างๆให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในเรื่องของธรรมชาติเรื่องของเรื่องป่าป่าเรื่องอะไรแบบนี้มันเขาน่าจะอินไปบ้างในในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับในส่วนของคอลเลคชันต่างๆเนี่ยก็เลยได้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนี้ด้วยครับ
คือ ครับผม ครับผม
ใช่คือคือมันเหมือนกับว่าไลฟ์สไตล์ของพี่ติ๊กเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เรา เพราะเรารู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยควรจะเล่น outdoor ให้มากที่สุด แล้วลูกชายของเราเนี่ยจะสังเกตน้องเต้นเนี่ยจริงๆเขาไม่ชอบเจออยู่ในที่ที่คนเยอะๆ
อืม
หรือว่าอยู่ในที่แออัด
ครับ
แต่ถ้าเวลาเขาไปเล่นในสวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขมาก
อื ม
แล้วมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
นี่ นี่คือแบบว่าสไตล์เหมือนคุณพ่อเลยนะชอบแบบชอบป่าชอบธรรมชาติชอบอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่เงียบๆคนเดียวครับ
<laughs> แต่ไม่ได้แบบวันหยุดแบบนี้ก็ต้องมาหาแฟนๆกันนะแฟนๆคิดถึงกันด้วยนะครับผมแน่นอนนะฮะว่าคอลเลคชันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบมีความพิเศษมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเชื่อว่าแฟนๆของ Little Fox เนี่ยหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะ Little Fox ธรรมดากับ Little Fox Basic เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม
ใช่เดี๋ยวจะงงว่าทำไมเราเปิดตัวแล้วเปิดตัวอีกคือจริงๆแล้วตอนที่เปิดตัวไปตอนนั้นเนี่ยมันเป็น
ฮะ
collection boutique collection boutique เนี่ยคือว่ามันเป็นการใส่ความเป็นแฟชั่นลงไปในเสื้อผ้าเด็กที่แบบที่พี่ใส่ไปเต็มที่เลย
ครับ
คือเสื้อเอยด้วยรูปแบบด้วยรูปทรงเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเหมือนใส่ไปเที่ยวในที่ต่างๆที่เป็น occasion พิเศษได้ ไปงานแต่งงานได้ ไปปาร์ตี้ได้ ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ที่มันเป็นอะไรที่พิเศษแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยเราจะรู้กันว่าจริงๆลูกๆเราไม่ได้ใส่อย่างนี้อยู่บ้านนะคะเราจะใส่อะไรที่มันสบาย
ครับ
เป็นพวกเสื้อยืดกางเกงยืดผ้ายืด หรือว่าถึงจะเป็นผ้าที่ไม่ใช่ผ้ายืดเป็นผ้าคอตตอนต่างๆเนี่ยก็จะมีความแบบสบายนิ่มใส่ง่าย
ครับผม
ทีนี้เราก็เลยว่าในเมื่อเราทำอันที่มันเป็นพิเศษแล้วเนี่ยอยากให้ลูกเราได้ใส่ทุกวัน เราก็เลยต้องทำอันที่มันเป็นสำหรับ everyday use เลยมาออกมาเป็น basic คือจะเน้นเป็นผ้าใส่สบายแต่ก็ยังมีความน่ารัก
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นที่ลายพริ้นท์ซึ่งเราออกแบบลายพริ้นท์ใหม่หมดเลย
ครับ
แล้วก็ ด้วยรูปทรงเนี่ยก็ยังยังใส่ออกไปเที่ยวได้เหมือนกันแต่มันจะเป็นอะไรที่สบายมากขึ้น
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เรียกว่าเตรียมให้น้องๆได้แบบสบายตัวกันได้แล้วนะครับกับแฟชั่นใหม่แบบนี้นะครับแล้วตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนนี่จำหน่ายที่ไหนบ้างครับคุณพีครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังขายยังขายทางออนไลน์แล้วก็เว็บไซต์ของ Little Fox เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราจะมีไป
ครับ
pop-up ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี่เดี๋ยวขอให้คุณพีชได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับแบรนด์หน่อยฮะ
ก็ตอนนี้ Little Fox ก็เริ่ม เริ่มเพิ่มคอลเลกชันใหม่อีกแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพราะเราตั้งใจกันมากๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณพีชนะครับแล้วพี่ติ๊กด้วยนะครับผม เอาละเดี๋ยวขอเรียนเชิญให้ทั้งสองท่านลงไปนั่งพักกันก่อน ยังไงวันนี้ได้เจอกับคุณพีชและคุณติ๊กอีกรอบแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะตื่นเต้นกันมากแล้วล่ะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะฮะ ความสนุกสดใสกำ